รู้หรือไม่รถที่มีซันรูฟและหลังคาแก้วที่ติดฟิล์มกรองแสงมาแล้ว แต่ก็ยังร้อนอยู่ รวมถึงบางโชว์รูมที่บอกว่าห้ามติดฟิล์มกรองแสงบริเวณซันรูฟเดี๋ยวประกันขาด วันนี้เรามีทางออกครับ ตอนนี้เรามีฟิล์มสำหรับกันร้อนโดยเฉพาะสำหรับหลังคาแก้วและหลังคาที่มีซันรูฟนะครับผม มันเป็นฟิล์มที่ติดภายนอกนะครับกันร้อนได้ด้วย แถมกันหินดีดแตกได้ด้วยนะครับ เป็น 2 in 1 กันเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าฟิล์มตัวนี้นะครับจะช่วยลดความร้อนในห้องโดยสารเป็นอย่างมากสำหรับรถที่มีซันรูฟและหลังคากระจกนะครับ โดยที่ไม่ต้องลอกฟิล์มกรองแสงของเก่าทิ้ง เพราะมันติดภายนอก เดี๋ยวนี้พี่โน้ตจะพาไปวัดดูนะครับว่ามีความหนาเท่าไหร่ และกันร้อนได้ดีเท่าไหร่ ไปดูครับ มันคือฟิล์มกันรอยแบบกันร้อนได้นะครับสำหรับซันรูฟโดยเฉพาะจะเป็นเนื้ออย่างนี้เวลาติดแล้ว หลังคาของเราก็จะอมฟ้าเล็ก ๆ น้อยๆนะครับอ่ะนี่คือฟิล์มนะครับปุ๊บวัดดูนะ นี่เลยครับ หนาเท่าไหร่ 184 ไมครอน คือบอกเลยนะครับว่าหนามากๆนะครับ กันหินดีดได้ด้วยนะครับ และกันร้อนเป็นอย่างไร อ่ะมาดูกัน กันร้อนได้เท่าไหร่ นี่เลย วัดเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมครับว่าค่าตัวเลขเป็นอย่างไร ตัวแรกนะครับก็คือเรื่องของค่า UV ครับกันได้ถึง 97.8%ตัวที่ 2 ครับ ค่าอินฟราเรดครับป้องกันได้ถึง 93.4%คือบอกเลยว่าโหดสุดๆ เพราะตัวนี้นะครับค่าอินฟราเรดคือค่าที่มีผลต่อเรื่องความร้อนมากๆนะครับ ตัวต่อมาคือเรื่องแสงส่องผ่านนะครับ ตัวนี้ก็แสงเข้าเยอะครับ แสงเข้าถึง 57%เกือบจะเป็นฟิล์มใสนะครับ ตัวนี้จะใสอมฟ้า และตัวนี้ครับค่าลดความร้อนรวมครับได้ 64.3%แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ การคายความร้อนหลังฟิล์มนะครับก็คือค่าสัมประสิทธิ์ความร้อนนั่นเองอยู่ที่ 0.357 ตัวนี้ยิ่งน้อยยิ่งคายความร้อนช้า คราวนี้เราอยากรู้ว่าไอ้ฟิล์มกรองแสงที่เราติดมาในรถเป็นอย่างไร นี่ผมมีตัวอย่างครับ เป็นฟิล์มแบบเกรดตลาดทั่วๆไปนะที่แถมจากโชว์รูมนะครับคือตัวนี้เลยเดี๋ยวผมจะลองใช้เครื่องวัดวัดดูนะครับว่าป้องกันได้เท่าไหร่ ตัวนี้เป็นฟิล์ม 80% นะครับ ตัวแรกนะครับป้องกันรังสี UV ได้ถึง 99%และตัวต่อมาครับอินฟราเรดป้องกันได้แค่ 20%เองคือน้อยมากๆนะครับคือกันร้อนแทบจะไม่ได้เลย ตัวต่อมาครับค่าแสงส่องผ่านคือทึบมากครับแสงเข้าแค่ 3% กว่าๆเองคือแทบจะแบบทึบแสงอยู่แล้ว ตัวนี้ครับค่าลดความร้อนรวมได้ถึง 67%และตัวสุดท้ายครับค่าคายความร้อนหลังฟิล์มครับ 0.3 กว่านะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลติดไปแล้วป้องกันร้อนได้ดีกว่าฟิล์มเดิมที่ติดอยู่อย่างแน่นอนแถมกันหินได้ด้วย และตอนนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับให้ส่วนลดถึง 50% ด้วยกันนะครับสำหรับหลังคาแก้วเต็มบานนะครับปกติ 15,000 บาท ลดเหลือ 7,500 บาท ถ้าเป็นหลังคา panoramic roof ที่เป็นหลังคา 2 ตอนนะครับ ตัวนี้ปกติอยู่ที่ 10,000 บาท ลดเหลือ 5,000 บาท ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวซันรูฟเล็กๆ ที่มีอยู่ช่องเดียวนะครับ ตรงหัวคนขับนะครับ ปกติ 5,000 บาท ลดเหลือ 2,500 บาทเท่านั้นเองครับ ใช้เวลาติดตั้งไม่นานครับ ประมาณชั่วโมงเดียวก็เสร็จครับผม และถ้าหากสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ที่ร้านของพี่โน้ตบ้านคนรักรถได้ทั้งจังหวัดราชบุรีและก็เพชรบุรีได้เลยครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ